สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 กันนะครับ ในวันนี้ครับจะเห็นว่าแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงครับทำให้ประเทศไทยโดยภาพรวมยังคงมีฝนตกค่อนข้างจะมาก และมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สำหรับฝนสะสมในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ จะเห็นว่า ฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านรับลมมรสุมนะครับ อย่างเช่นทางซีกตะวันตก ด้านภาคตะวันออก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะเน้นฝนบริเวณทางตอนบนและทางด้านตะวันออกของภาคนะครับ ในส่วนของคลื่นลมครับ ถ้าเป็นฝั่งอันดามันตอนบนนะครับ ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตรครับ เช่นเดียวกับฝั่งอ่าวไทยตอนบน โดยเฉพาะทางด้านภาคตะวันออกครับ มีคลื่นสูง 2-3 เมตร เช่นเดียวกันครับ ส่วนบริเวณอื่นของอ่าวไทยและอันดามันนะครับ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ในวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ ซึ่งก็เป็นฉบับที่ 12 แล้ว เนื่องจากร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ รวมทั้งมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังอยู่นะครับทำให้ มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทย และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับ ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้นะครับ ก็จะเน้นภาพรวมของประเทศไทยตอนบนนะครับ อย่างเช่นทางภาคเหนือภาคเหนือและภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายค่อนข้างจะดีนะครับ รวมถึงมีฝนตกหนักได้ และถ้าเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากก็จะเน้นทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่ฝนหนักก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ก็ยังคงมีในบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นะครับ สำหรับคลื่นลมนะครับยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรสำหรับทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะครับ ก็ขอให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับ ก็ขอให้พ้นวันที่ 19 ไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศรายภาคประจำวันนี้ครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับ อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ โดยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ก็จะเน้นทางตอนบนนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และอาจมีฝนตกหนักได้บางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ สามารถติดต่อเราได้ตามหมายเลขที่ให้ไว้เหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคหรือส่วนกลางก็ตามนะครับ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ